ขณะที่รัฐบาลก็พยายามช่วยเหลือชาวนาทุกวิถีทาง แต่ก็โดนสกัดทุกทาง เหมือนมีคนจงใจแกล้ง จะหันไปหาแบงก์พาณิชย์ก็มีปัญหา ทั้งที่ถ้ารัฐบาลกู้จะเป็นหลักประกันที่มั่นคงกว่าสิ่งใด แต่สุดท้ายชาวนาก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ส่วนใหญ่ขอแค่เงิน ไม่ไล่รัฐบาล และไม่ให้ใครมายืมมือไล่รัฐบาลนะคะ ติดตามบทวิเคราะห์เรื่องนี้จากคอลัมน์อัปเดตค่ะ คอลัมน์อัปเดต จากหนังสือพิมพ์มติชนรายวัน เรื่อง ยืมเคียวชาวนาเงิบ ชาวนาไม่ล้มแผนชุมนุม อ้างเหตุรัฐบาลหาเงินมาทยอยจ่ายหนี้ค่าจำนำข้าวได้ก้อนเล็กๆแค่นั้น ขณะที่ถ้าจะให้ล้างหนี้หมดทั้งระบบไม่ต้องยกขบวนทวงบ่อยๆ ต้องใช้ล็อตใหญ่ถึง 1.3 แสนล้าน คงกะกดดันให้จ่ายมากที่สุดเท่าที่จะมีปัญญา เรื่องแหล่งเงินเป็นปัญหาใหญ่ ในภาวะแบบนี้รัฐบาลจะหาจากไหน เป็นรัฐบาลรักษาการนั่นก็หนึ่ง แถมยังโดนกดดัน สกัดทุกทาง ขยับอะไรก็ติดขัดไปหมด เหมือนมีคนจงใจแกล้ง หวังให้โกดังข้าวถล่มทับตาย เรื่องเงินมันเข้าข่ายกฎหมาย จะไปผูกพันอะไรกับรัฐบาลหน้านั้นก็มีส่วน ยิ่งกกต.นี่ไม่ต้องพูดถึงว่ามีใจให้ฝ่ายใด จะหันไปหาแบงค์พาณิชย์ก็ไม่มีใครกล้าปล่อยกู้ ทั้งที่พวกเขาทำธุรกิจเงินเงินทองทอง เขารู้ว่ามีเครื่องมือเยอะแยะ และหากรัฐกู้ผ่านทางช่องทางไหนก็ตาม หลักประกันมั่นคงเสียยิ่งกว่าอะไร แต่ก็มีปัญหาแทรกซ้อนหลายอย่าง เจ้าสัวไม่ค่อยเต็มใจ กลัวม็อบ กลัวเสียหาย สู้เล่นถนอมตัวดีกว่า จะได้ไม่เจ็บช้ำจากการเมือง การเงิน ส่วนแบงค์เล็กๆนั้น แม้เห็นเป็นช่องทางธุรกิจ อยากให้สินเชื่อ แต่ก็ไม่กล้า กลัวพวกแบงค์ใหญ่ที่มีอิทธิพลทำโน่นทำนี่ เดี๋ยวคนฝากแตกตื่น เกิดปัญหาแบงค์รัน คนแห่ถอนเงิน อาจล้มไม่เป็นท่าเอาได้ เมื่อต่างคนต่างเดือดร้อนคนละแบบ เลยไม่มีใครเห็นอกเห็นใจชาวนาที่เดือดร้อน แบบไม่มีเงินในมือ ความจริงปัญหาเรื่องจำนำข้าว ผู้สื่อข่าวยียวนมองว่าต้องมองแบบแยกแยะ คือถ้าเห็นว่ารัฐบาลบริหารจัดการไม่ได้เรื่องระบายขายไม่ออก หรือโกงกินมโหฬารก็ต้องลุยเอาผิดตามกฎหมายแบบกัดไม่ปล่อยอย่าละเว้น ส่วนเรื่องภาระความรับผิดชอบที่ต้องจ่ายให้ชาวนาที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรด้วยก็ต้องหาทางหาเงินมาจ่ายให้ได้อย่าไปคิดเอามาเล่นเป็นการเมืองไล่ปูทุกเรื่องมันไม่ได้ผลหรอกชาวนาเขาเดือดร้อนจริงแต่เอาเป็นว่าก็รู้จักแยกแยะน่าจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรส่วนใหญ่ขอแค่เงินไม่ยกระดับไม่ให้ใครมายืมมือไล่รัฐบาล แถมไม่ไล่อีกม็อบด้วยกลัวคนฉกฉวยม็อบชนม็อบเข้ามาทำมิดีมิร้ายประเทศ เสี่ยหวังทั้งหลายเงิบไหม